ดีกรีไม่เป็นรองชมพู่อารยาเปิดผลงานแทนธนัชชาจากเด็กธรรมดาสู่บทบาทใหม่ในฐานะนักแสดงช่องวัน 31 กำลังเป็นที่สนใจสำหรับนักแสดงสาวสวยดาราหน้าใหม่ของช่องวัน 31 อย่างแทนธนัชชาด้วยความน่ารักและมีเสน่ห์แถมหน้าละไมคล้ายนางเอกชื่อดังคิมเบอร์รี่จนเคยได้ฉายาฝาแฝดคิมเบอร์รี่จนทำให้หลายคนอยากทราบว่าแทนธนัชชาคือใครจึงขอพาไปรู้จักประวัติดาราสาวคนนี้กันค่ะแทนธนัชชาจันงามเกิดวันที่ 10 ตุลาคม 2541 เป็นชาวจังหวัดอ่างทองมีน้องสาวหนึ่งคนเธอจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีอ่างทองและระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนอกจากนี้เธอยังเข้าเรียนหลักสูตรการประกอบการทำอาหารจากโรงเรียนการทำอาหารระดับโลกอย่างเลอกองดองเบลออีกด้วยแทนธนัชชาผ่านเวทีการประกวดมามากมายเริ่มแรกเธอมีคนรู้จักจากการเป็นดรัมเมเยอร์ในงานกีฬาจังหวัดอ่างทองจนเรียกได้ว่าเป็นดาวจังหวัดเลยก็ว่าได้ต่อมาได้ประกวดนางงามสวนนกชัยนาทและคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาได้สำเร็จด้วยวัยเพียง 17 ปีนอกจากนี้เธอยังเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2015 ได้ตำแหน่งรองอันดับ1 มิสมอเตอร์โชว์ 2016 และชนะเลิศการประกวดเจมาร์ทมิสโมบาย 2016 ต่อมาแทนธนัชชาก็มีผลงานในวงการบันเทิงชิ้นแรกกับการเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงเพิ่งรู้ตัวของมาตังระดับดาวที่มียอดเข้าชมมากกว่า 17 ล้านครั้งอีกทั้งปัจจุบันเธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องวัน 31 เป็นที่เรียบร้อยแทนธนัชชาเป็นสาวสวยที่หุ่น fit and firm เพราะเธอชื่นชอบกีฬาและการออกกำลังกายทำให้เธอได้มีโอกาสร่วมงานกับสโมบาเยิร์นมิวนิกในฐานะ brand ambassador บาเยิร์นมิวนิกประจำประเทศไทยและโครงการ FC บาเยิร์นยูคัพอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่น่าจับตามองจริงๆเพราะทั้งสวยทั้งเก่งแถมความสามารถไม่ธรรมดาจากนี้คงต้องรอดูกันว่าแทนธนัชชาจะมีผลงานอะไรมาให้ได้ติดตามกัน